New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาสุดพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki dot co dot th ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับ หลังเกมแพ้อาร์เซนอลมีประเด็นให้พูดถึงหลากหลายมากๆ และแฟนๆก็อินไปกับเกมนี้ ที่ยูไนเต็ดบุกมาแพ้ที่สนามเอมิเรตสเตเดียมเป็นครั้งที่สองติดต่อกันในยุคของเทนฮาก โดยสกอร์ สามต่อหนึ่ง นักวิเคราะห์ต่างประเทศและแฟนบอลต่างพูดถึงมาคาส แรชฟอร์ดกันค่อนข้างเยอะกับจังหวะตัดสินใจที่ไม่เด็ดขาดเอาซะเลยกับเกมสำคัญแบบนี้ แม้จะยิงประตู หนึ่งศูนย์ ได้ก็ตาม แรชคิดเยอะไปในจังหวะที่เด็ดที่ขาดครับว่าจะจ่ายหรือจะยิงทำให้จังหวะเสียไปหมด บางครั้งเป็นโอกาสทองที่ต้องปิดบัญชีให้ได้หรือจ่ายเพื่อนที่อยู่ตำแหน่งที่ดีกว่า แต่เขากลับไม่ทำสักอย่าง และเป็นอีกครั้งที่แรชฟอร์ดอยู่เล่นจนจบเกม อันโตนี่ปีกขวาถูกถอดออก กับอีกอย่างที่หลายคนพูดถึงคือเขามักจะเล่นคนเดียวมากเกินไปครับ ไม่ค่อยจ่ายหรือเชื่อมกับเพื่อนเท่าไหร่ทำให้กองหลังอาร์เซนอลมักจะดักได้หมด มีตัวเข้าและตัวซ้อน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แรชฟอร์ดเป็นแบบนี้ครับ เป็นมาตั้งแต่ดาวรุ่งจนถึงอายุ ยี่สิบห้า ปี ให้กำลังใจกันมาตลอดก็ได้แต่ให้กำลังใจกันต่อไป เรื่องการเปลี่ยนเซนเตอร์สองคนเป็นอีกประเด็นที่ถูกพูดถึง เพราะส่งผลต่อรูปเกมในช่วงท้าย แฮร์รี่ แม็กไกวร์และจอห์นนี่ อีแวนลงมาเล่นแทนลิซานโด มาร์ติเนซกับวิกตอร์ ลินเดเลิฟ โดยปกติเกมใหญ่แบบนี้น้อยครั้งที่โค้ชจะเปลี่ยนคู่เซนเตอร์ออกครับ ถ้าไม่เจอการบาดเจ็บเล่นงานหรือเล่นต่อไม่ไหวจริงๆ เทนฮากให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าลินเดเลิฟมีอาการป่วยจึงต้องเปลี่ยนออก ขณะที่ลิซานโด มาร์ติเนซมีปัญหาที่บริเวณเท้า แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นอาการบาดเจ็บหรือไม่ต้องรอประเมิน ที วาย ซี Sport สื่ออาร์เจนตินายืนยันว่ากองหลังคนเก่งปีศาจแดงไม่ได้บาดเจ็บแต่อย่างใด เขาจะเดินทางไปร่วมทัพฟ้าขาวในช่วงฟีฟ่าเดย์หนนี้ ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามออกมาว่าการเปลี่ยนเซนเตอร์สองคนทำให้กองหลังดูไม่แน่นเหมือนตอนแรกที่ยืนระยะมาเต็ม เก้าสิบ นาที จอห์นนี่ อีแวนโดนสกรีนช่วงท้ายเสียประตู สองหนึ่ง จากเดแคนไรท์ที่ยิงฉลับเข้าไป ทั้งแฮร์รี่และจอห์นนี่ไม่ได้มีความคล่องตัวมากนัก ที่จะจัดการกับตัวรุกอันตรายของอาร์เซนอล ถึงขนาดที่แฟนบอลบางคนบอกว่าอาร์เตต้าเลือกเปลี่ยนตัวได้ดีมากๆ กับขุมกำลังสำรองที่สามารถแก้เกมได้ดีกว่ายูไนเต็ดในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะพอดี กับการทดเวลายาวนานร่วม สิบ นาที ขุมกำลังเชิงลึกเป็นอีกส่วนที่สำคัญต่อการสู้ศึกทั้งฤดูกาล ทั้งการหมุนเวียนผู้เล่น มีทีเด็ดจากม้านั่งสำรอง ผู้เล่นทดแทนกันได้ โดยที่คุณภาพไม่ลดลงไปเยอะ เซนเตอร์นี่ชัดเจนเลยว่าถ้าไม่นับตัวจริงอย่างมาร์ติเนสและวาราน ตัวสำรองของยูไนเต็ดยังไว้ใจไม่ได้มากขนาดนั้น เมื่อเทียบกับทีมใหญ่ระดับท็อปอีกหลายๆทีม กองกลางคาเซมิโร่ช่วยทีมได้เยอะครับแต่ความฟิตของเขาไม่เหมือนสมัยหนุ่มๆแล้วขณะที่ผู้เล่นด้านบนปีกและตัวรุกที่จะเปลี่ยนเกมเมื่อวานเทนฮากเลือกใช้ฮอยลุนกับกานาโชก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งอย่างสุดความสามารถในช่วงท้าย หลายๆคนชื่นชอบวิธีการเล่นของฮอยลุนนะครับเขาเข้าใจเกมกับบทบาทการเล่นหน้าเป้าตัวบนสุดทั้งการพักบอลพิงบอลใช้ความสูงใหญ่ให้เป็นประโยชน์กับจังหวะเข้าปะทะชนกาเบรียลและยังสามารถเล่นบอลบนพื้นได้ดีด้วยแม้ว่าจะตัวใหญ่จังหวะยิงของกานาโชที่เกือบจะเป็นประตูสองต่อหนึ่งบูโน่แฟร์นันเดสเป็นคนเสียบบอลแย่งมาครับและคาเซมิโร่กับฮอยลุนก็ประสานงานกันได้อย่างลงตัวก่อนแทงทะลุช่องให้ปีกตัวจี๊ดจังหวะนี้บ่งบอกว่าฮอยลุนนอกจากมีแรงปะทะในการเล่นในกรอบที่เก่งแล้วเขายังสามารถสร้างโอกาสให้เพื่อนดึงตัวประกบได้ดีอีกด้วยน่าเสียดายที่โดนจับล้ำหน้าไปก่อนจังหวะเช็ค วี เอ อาร์ ไมค์ดีนอดีตผู้ตัดสินให้ความเห็นว่าเส้นที่ตีดูแปลกๆน่าจะมีมุมที่ดีกว่านี้ในการตีเส้นที่ขนานและเห็นแนวที่ชัดจากการยิงของฝั่งเกมรับและเกมรุกกรรมการในห้อง วี อาร์ อย่างเจเลสกิลเลตวัดหัวไหล่ของทั้งคู่แต่ไม่ได้วัดบริเวณศีรษะของกองหลังอาร์เซนอลซึ่งอาจจะเลยหัวไหล่ออกไปด้วยซ้ำตามมุมมองของไมค์ดีนแต่สุดท้ายการตัดสินก็ผ่านไปแล้วแฟนผีเดินหน้าลุกขึ้นสู้ใหม่ในเกมต่อไปหลังโปรแกรมทีมชาติแฟนบอลยูไนเต็ดอีกหลายคนก็ไปหาภาพแนวขนานที่พอดีเป๊ะในการวัดเช็คล้ำหน้าของกาเบรียลกับกานาโชซึ่งมุมนี้ก็ดูใกล้เคียงและก้ำกึ่งจริงๆครับอยู่ที่ผู้ตัดสินในห้อง วี อาร์ ที่จะให้สัญญาณมาที่แอนโทนีเทเลอร์ในสนาม มาดูข้อมูลของอังเดรโอนาน่ากันบ้างที่บางคนยังดูถูกดูแคลนเขากับการเข้ามาทำหน้าที่แทนดาบิดเดคา โอนาน่าจ่ายบอลสำเร็จไป สี่สิบ ครั้งจากทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ครั้งครับซึ่งเป็นสถิติที่ดีกว่าต่อหนึ่งเกมที่เดคาเคยทำไว้ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ซึ่งในแต่ละเกมเดคาไม่เคยจ่ายบอลสำเร็จได้มากเท่าโอนาน่ามาก่อน ทุกคนก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันแต่ก็น่าคิดว่าลูกที่เดแคลนไรซ์ยิงเข้าไปถ้าเป็นเดคาจะปัดได้หรือไม่แต่ก็น่าคิดอีกเหมือนกันว่าระหว่างเกมถ้าเป็นเดคาเล่นในสนามเขาจะเซตบอลพลาดแล้วถึงหน้าประตูโดนลงโทษหรือเปล่า ให้กำลังใจคนที่อยู่กับทีมณปัจจุบันดีกว่าครับซึ่งผมก็เชื่อว่าเดวิดเดคายังติดตามให้กำลังใจยูไนเต็ดเหมือนเดิมแม้เขาจะไม่ได้อยู่กับทีมแล้วก็ตามประตูสองต่อหนึ่งของเดแคลนไรซ์มีภาพที่ชัดเจนว่าพออีแวนโดนสกรีนแฮร์รี่แม็กไกวร์ควรจะขยับเข้ามาปิดเสาแรกเพื่อไม่ให้ช่องเปิดขึ้นมาครับจะโทษโอนาน่าทั้งหมดซะทีเดียวก็คงไม่ใช่แฮร์รี่แม็กไกวร์ควรจะรู้ตัวเร็วและมีไหวพริบที่ดีกว่านี้หน่อยถ้ายืนปิดเสาแรกดีๆก็อาจจะยิงฝ่าบล็อกได้ยากจากเกมรุกที่ผิดพลาดไปหลายครั้งแต่พอเกมรับป้องกันไม่ละเอียดก็โดนลงโทษแบบเจ็บปวดในมุมของการวางแผนเทนฮากพยายามให้ลูกทีมเล่นให้แน่นอนที่สุดไม่จ่ายเสี่ยงมากเกินไปเน้นเก็บบอลไว้กับตัวซึ่งได้ผลมาตลอดจนถึงนาที เก้าสิบ ครับรอจังหวะอย่างใจเย็นไม่เล่นเร็วตามที่อาร์เซนอลต้องการเอริค เทนฮากให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าลูกทีมของตนนั้นทำได้ดีแต่ทุกอย่างเราได้ผลที่ตรงข้ามกันหมดสุดท้ายเราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ดังนั้นเชื่อเหลือเกินว่าเราต้องการโชคสักเล็กน้อยถึงชนะในเกมนี้ได้ ประตูของอเลฮันโด กานาโชที่ยิงได้ไม่ใช่ลูกล้ำหน้า วี อาร์ ตัดสินภาพจากมุมที่ผิด ส่วนจังหวะที่ลามุสฮอยลุนโดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ ก็ต้องไปจุดโทษ มีหนำซ้ำเรามาเสียประตูจากจอห์นนี่อีแวนที่โดนสกรีนด้วยมันชัดเจนว่าน่าจะเป็นการฟาวล์เทนฮากย้ำว่าผมมีความสุขกับผลงานของลูกทีมในเกมนี้นะ กับอีกหนึ่งประเด็นร้อนเรื่องไม่มีชื่อเจดอนซานโชอยู่ในขุมกำลังทั้งตัวจริงและตัวสำรอง เทนฮากให้สัมภาษณ์ว่านักเตะซ้อมได้ไม่ดีพอครับ ที่จะมีส่วนร่วมในเกมนี้ และซานโชก็โพสต์สวนกลับว่าเขาเป็นแพ้รับบาป จริงๆแล้วเขาซ้อมได้ดีมาโดยตลอด ซึ่งมีการปรากฏออกมาว่าซานโชโพสต์ลักษณะคล้ายๆกันในปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบสาม ในมุมมองของหลายคนคิดว่าซานโชควรจะก้มหน้าก้มตาทำงานในสนามสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงภายในทีม แทนที่จะมาตอบโต้อะไรแบบนี้ครับ เพราะว่าเทนฮากก็พยายามให้โอกาสเขาสุดความสามารถ ทั้งให้ไปซ้อมเดี่ยวกับเทรนเนอร์ส่วนตัว หาตำแหน่งใหม่ๆให้เล่น false nine พยายามเรียกฟอร์มเดิมของซานโชอย่างเต็มที่ ต้องรอดูว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นภายในทีมต่อ ด้านลามูสฮอยลุนที่ลงมาเป็นตัวสำรองและทำได้ดี เกือบเรียกจุดโทษได้แต่ผู้ตัดสินปล่อยผ่าน จังหวะโดนกาเบรียลดึง ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าผมรู้สึกภูมิใจมากๆที่ได้ประเดิมสนามกับแมนยูไนเต็ด ความฝันของผมกลายเป็นจริงแล้ว แต่โชคไม่ดีกับผลการแข่งขันในนัดนี้ ซึ่งหวังว่าเราจะกลับมาได้อีกครั้ง ช่วงหลังโปรแกรมทีมชาติจบลง ตอนนี้โฟกัสของผมอยู่ที่ทีมชาติเดนมาร์ก ฮอยลุนต้องปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกในลีกใหม่ที่เขาเพิ่งเข้ามาเล่นกับการเข้าปะทะที่หนักหน่วง รวมทั้งจังหวะท้าดวลกับกองหลังเขี้ยวๆในกรอบเขตโทษอีกหลายคน ซึ่งเชื่อว่าเขาจะทำได้ดีขึ้นแน่นอนหลังจากนี้ ผลการแข่งขันอาจจะไม่เป็นใจ แต่ฤดูกาลยังอีกยาวไกล นักเตะของพวกเรายังสู้ แฟนบอลก็ต้องสู้เหมือนกัน ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ